เป็นหลัก
สวัสดีครับมีกระทะสามครึ่งนะครับเป็นกระทะทอดนะครับมาดูเขาทอดอะไรได้บ้างครับ ค่าที่เราตั้งค่าไว้เป็นหนึ่งร้อยหกสิบห้าองศา ประมาณสิบห้าโลต่อหนึ่งครั้งนะครับผมตอนนี้ลงช้าหน่อยนะอันนี้เป็นช้าหน่อยช้าสุด แล้วก็เร่งนะครับเร่งนะครับ นี่ก็เร็วสุดนะครับ一次十五公斤。